ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Vsayhi Academy รายการที่จะเป็นเพื่อนซี้นอกห้องเรียนให้กับคุณ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับซูนนะครับซึ่งรับหน้าที่ในส่วนของวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น แล้ววันนี้ครับเนื้อหาของเราเนี่ยอยู่ในเรื่องของการสร้างทางเรขาคณิต โดยมีเนื้อหาย่อยนะครับทั้งหมดสองหัวข้อด้วยกัน หัวข้อแรกครับมีชื่อเรื่องว่าการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะครับ และหัวข้อที่สองครับมีชื่อเรื่องว่าการสร้างรูปเรขาคณิตนะครับ โดยเนื้อหาแต่ละส่วนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดข้างในกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับ รบกวนทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราหน่อย และถ้าเกิดว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ถัดมาครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวข้อที่ สองจุดสอง นะครับ ชื่อเรื่องว่าการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะครับสำหรับหัวข้อนี้เนี่ย ก่อนอื่นเลย ก่อนจะเริ่มกันนะครับ จะต้องบอกก่อนว่ามีอุปกรณ์ครับ มีอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยสองชิ้น ชิ้นแรกก็คือไม้บรรทัดนะครับ และชิ้นที่สองก็คือวงเวียน ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะเรียนบทนี้ได้จะเข้าใจบทนี้ได้นะครับ อุปกรณ์จำเป็นเลย คือต้องมีไม้บรรทัดกับวงเวียนไว้ก่อน เสร็จแล้วครับ เราจะมาดูในส่วนของส่วนย่อยๆกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกครับจะเป็นเรื่องของการสร้างนะครับ เกี่ยวกับส่วนของเส้นตรงก่อนนะครับ หัวข้อแรกเลยชื่อเรื่องว่าการสร้างส่วนของเส้นตรง ให้มีความยาวนะครับ เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่เรากำหนดให้ เช่นตอนนี้เนี่ยสมมติซูนกำหนดเส้นตรงมาหนึ่งเส้นครับ มีความยาวสักสามหน่วยนะครับ เราอยากสร้างเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งซึ่งมีความยาวสามหน่วยเท่ากันจะทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มโดยการกำหนดนะครับ อันนี้จะขอเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าแทนนะกำหนดครับ เอ บี มาเป็นส่วนของเส้นตรงสักหนึ่งเส้น แบบนี้อ่ะได้ออกมานะครับ เป็นรูปตามนี้เนาะ จากนั้นครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าเราจะไปสร้างครับรังสีมาสักหนึ่งอันนะครับ ให้มีความยาวเนี่ยมากกว่า เอ บี ก็คือสร้างไว้ก่อนเลยยาวๆนะยาวกว่า เอ บี ไว้ก่อนนะ จากนั้นครับให้เราเนี่ยนำวงเวียนนะครับหนึ่งวงหนึ่งเวียนหนึ่งวงนะ กางให้รัศมีเนี่ยเท่ากับ เอ บี โดยมี C เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้ง ก็คือว่าสมมติตอนนี้เรามีวงเวียนนะครับ เราก็วงเวียนปักไว้ตรงตำแหน่ง A หนึ่งจุดโอเคนะครับ จากนั้นครับอีกจุดหนึ่งเนี่ยลากมาครับให้ปักที่ตำแหน่ง B พอดี อันนี้สมมตินี่คือวงเวียน โอเคนะครับ แล้วเราก็ยกวงเวียนของเราเนี่ยมาทาบนะครับที่จุด C ได้ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้พอทาบจุด C ปุ๊บเราจะได้ออกมาเรียบร้อยครับว่าพอเรากวาดมาสักหนึ่งเส้นตรงนี้นะครับ จะกลายเป็นเส้นสีแดงเล็กๆตรงนี้ เราจะได้เรียบร้อยครับว่าตอนนี้จะเกิดส่วนโค้งนะครับ ไปตัดกับ ซี ดี ที่จุด X เนี่ยเรียบร้อยละ จากนั้นครับเราเห็นว่าตอนนี้จาก C ถึง X นะครับ แท้จริงแล้วก็จะมีความยาวนะครับ เท่ากันกับ เอ บี นั่นเอง ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเรื่องของการสร้างส่วนของเส้นตรง ให้มีความยาวเท่ากันกับส่วนของเส้นตรงที่กำหนด อันดับแรกครับเราต้องรู้ก่อนว่าส่วนของเส้นตรงที่กำหนดเนี่ยคืออะไรมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่อ่าในนี้ก็คือ เอ บี นะครับความยาวกี่หน่วยก็ไม่รู้แหละ จากนั้นครับเราไปสร้างนะครับเป็นรังสีสักหนึ่งเส้น แต่ขอว่ารังสีเนี่ยให้ยาวมากกว่า เอ บี ไว้ก่อน พอยาวกว่าปุ๊บนะครับให้เราทำการเอาวงเวียนนะครับปักจุด A หนึ่งครั้งกับอีกจุดหนึ่งปักที่จุด B นะครับสมมตินี่คือวงเวียน จากนั้นเรายกวงเวียนมานะครับแล้วก็ปักที่จุด C หนึ่งครั้ง เราลองขีดเส้นตัดหนึ่งเส้นครับเส้นตัดเนี้ยจะมาตัดที่จุด X พอดี พอเรามาตัดที่จุด X พอดีปุ๊บเราจะได้ว่าจาก C ถึง X เนี่ยกลายเป็นส่วนของเส้นตรง ซี เอ็กซ์ ละ และส่วนของเส้นตรง ซี เอ็กซ์ ตอนนี้ครับจะมีความยาวเท่ากันกับเส้นตรง เอ บี ที่เขากำหนดให้แล้วเนี่ยเรียบร้อยด้วยอันนี้คือหัวข้อแรกนะครับเป็นเรื่องของการสร้างส่วนของเส้นตรงให้มีความยาวเท่ากับเส้นตรงที่กำหนดให้นั่นเองจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่หัวข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องของการสร้างนะครับเกี่ยวกับส่วนของเส้นตรงอีกสักหนึ่งอัน ครั้งนี้เราบอกว่าเดี๋ยวเราต้องการครับจะมาแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ก็คือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยกำหนดเส้นตรงมาก่อนหนึ่งเส้นเป็นส่วนของเส้นตรง เอ บี นะครับหนึ่งเส้น จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการเอาจุด A ครับกับจุด B เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งหรือก็คือว่าไปลากไปเอาวงเวียนมาสักหนึ่งอันนะครับจิ้มจุด A หนึ่งครั้ง ขีดหนึ่งขีดจิ้มจุด B หนึ่งครั้งขีดหนึ่งขีดโอเคไหมครับแบบนี้ได้ไหมอีกครั้งนะครับตอนนี้เรามีจุด A นะครับกับจุด B นะครับจุด A ครับขีดหนึ่งขีดตรงนี้จุด B ครับขีดหนึ่งขีดตรงนี้ เราบอกว่าเราเนี่ยกางวงเวียนนะครับนะเอานำวงเวียนกางให้รัศมีเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่าการที่เราจะขีดให้เส้นโค้งตัวนี้มันมาตัดกันได้ครับเออตอนนี้รัศมีของวงเวียนที่เรากางมาเนี่ยจะต้องยาวเกินครึ่งหนึ่งของ เอ บี ก่อนอ่ะพอเราเกินครึ่งหนึ่งปุ๊บนะครับเราก็ไปเขียนส่วนโค้งให้ตัดกันเราจะได้ออกมาครับเป็นจุดตัด x กับจุดตัด y เรียบร้อย ทบทวนอีกครั้งนะครับวงเวียนกลางนะจิ้มจุด A หนึ่งครั้งโอเคไหมครับกางให้รัศมีเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของ เอ บี ตัดหนึ่งเส้น เอาที่จุด B ตัดหนึ่งเส้นโอเคไหมครับจะได้จุด x ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยจุด A ของเราตะกี้ที่เราตัดหนึ่งเส้นนะครับมันจะไปตัดตรงนี้ด้วยจุด B จะมาตัดตรงนี้ด้วยได้จุด y ออกมา เสร็จแล้วครับเราลากเชื่อมนะครับจากจุด x กับจุด y ที่มันตัดกันเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้ออกมาเป็นส่วนของเส้นตรง x y ซึ่งตอนนี้ครับส่วนของเส้นตรง x y นะครับจะทำการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยพอดีเลยอันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้จบไปหนึ่งส่วนนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องการสร้างเกี่ยวกับมุมบ้างนะครับอันนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างซับซ้อนกว่าเดิมนิดนึงเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวนะครับ ตัวแรกครับเราบอกว่าเราต้องการจะมาสร้างมุมนะครับสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเขากำหนดครับเป็นมุม เอ บี ซี มาอันนี้คือมุม เอ บี ซี เรียบร้อยนะครับเป็นมุมตรงนี้ เราอยากไปสร้างครับมุม เอ บี ซี อีกสักหนึ่งที่โอเคนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยอาจจะไม่ชื่อ เอ บี ซี แล้วสมมติคุณอาจจะอยากไปสร้างเป็น x y z อะไรแบบนี้แต่ว่าอยากให้มีขนาดของมุมเนี่ยเท่ากันกับ เอ บี ซี เลยถามว่าจะทำยังไง ขั้นตอนแรกครับเราบอกว่าเราเนี่ยไปสร้างรังสี x y มาก่อนสักหนึ่งเส้น เรียบร้อยครับได้รังสี x y เรียบร้อยแล้วนะจากนั้นนะครับขั้นตอนที่สองครับเราบอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้จุด B นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้ง จากนั้นครับนำวงเวียนกลางให้รัศมีเนี่ยยาวไม่เกิน บี ซี แล้วเราครับก็เขียนส่วนโค้งให้มันตัด บี เอ แล้วก็ บี ซี จะกลายเป็นจุดตัด P กับจุดตัด Q ตามลำดับ ดูในรูปได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยเรามีจุด B อยู่ตรงนี้นะครับ เราไปกางวงเวียนให้รัศมีเนี่ยไม่เกิน บี ซี คือไม่ต้องยาวถึงขนาดนี้หรอก อ่านี่เขาก็กางให้ยาวแค่ประมาณนี้ โอเคนะ แล้วก็โค้งครับให้มันตัดปั้ง ตัดกับตัวของรังสีทั้งสองเส้น พอตัดกับรังสีทั้งสองเส้นปุ๊บจะเกิดขึ้นมาครับเป็นส่วนโค้งหนึ่งส่วนโค้ง กลายเป็นจุดตัดสองจุดคือ P กับ Q จากนั้นครับตอนแรกเนี่ยเรามีตัวรังสี x y อยู่ถูกไหมครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใช้จุด x นะครับเป็นจุดศูนย์กลางส่วนโค้งกำหนดให้รัศมีเนี่ยยาวเท่ากับ บี พี บี พี คือส่วนนี้นะครับ ทบทวนนะครับ บี พี ส่วนนี้นะ และเขียนส่วนโค้งครับ เขียนส่วนโค้ง ยู วี ให้ตัดกับ x y จะได้จุดตัดเป็นจุดตัด R ออกมาหนึ่งอัน อันนี้คือส่วนโค้ง ยู วี ที่ขีดตัดกับส่วนของ x y พอตัดปุ๊บจะเกิดจุดตัดครับ เราเรียกว่าเป็นจุดตัด R หนึ่งจุดนะครับ แบบนี้ จากนั้นครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยใช้จุด R บ้างนะครับ เอาจุด R เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งซะ แล้วก็ไปกำหนดครับให้รัศมีเนี่ยยาวเท่ากับ คิว พี จากนั้นครับเขียนส่วนโค้งนะครับให้ตัดกับส่วนโค้ง ยู วี เราจะได้จุดตัดออกมาอีกหนึ่งจุดเรียกว่าจุดตัด S แล้วทีนี้ครับจากรูปนะครับเราจะออกมาเรียบร้อยนะเป็นจุดตัด S เรียบร้อยละ เสร็จแล้วครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราทำการลากนะครับทำการลากนะ เอ็กซ์ เอส ออกไปครับเป็นรังสีสักหนึ่งเส้น จะเกิดเป็นมุมครับชื่อว่ามุม วี เอ็กซ์ ยู นะครับตรงนี้ ซึ่งมุม วี เอ็กซ์ ยู ตรงนี้ครับจะเป็นมุมที่มีขนาดเท่ากับมุม เอ บี ซี ที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยพอดีเลย เรื่องถัดมาเนี่ยครั้งนี้จะยุ่งยากกว่าเดิมอีกแล้วนะครับ จะกลายเป็นการแบ่งครึ่งครับมุมที่กำหนดให้ ก็คือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะกำหนดมุมมาก่อนหนึ่งมุม เช่นตรงนี้เรากำหนดมุม เอ บี ซี มาก่อนสักหนึ่งมุม จากนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้จุด B ครับ ใช้จุด B ให้เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งนำวงเวียนครับกางให้รัศมีเนี่ยไม่เกิน บี ซี อีกแล้วนะครับ อย่ากางยาวไปนะ กางแบบพอประมาณนะครับ จากนั้นเนี่ยเขียนส่วนโค้งครับให้ตัดกับ บี เอ แล้วก็ บี ซี ตัดรังสีทั้งสองเส้นนั้น จะกลายเป็นจุดตัด P กับจุดตัด Q เหมือนเดิมนะครับ คล้ายกันเลยกับหัวข้อที่แล้วถูกไหมครับ เราจะออกมาเรียบร้อยครับ เป็นจุดตัด P กับจุดตัด Q จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะใช้จุด P ของเรานะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งซะกำหนดครับให้รัศมีเนี่ยยาวกว่า พี คิว แค่เล็กน้อย พี คิว คือตรงส่วนนี้นะครับกำหนดรัศมียาวกว่า พี คิว เล็กน้อยนะ เล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เขียนส่วนโค้งครับ เรียกว่าส่วนโค้ง อาร์ เอส ขึ้นมาเป็นส่วนโค้งตรงส่วนนี้ และที่นี่ครับขั้นตอนที่สามครับ ครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้จุด Q บ้างนะครับ เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งกำหนดรัศมีครับให้ยาวเท่ากันเลยกับรัศมีในขั้นตอนที่สองคือให้ยาวเนี่ยยาวเท่านี้นะโอเคไหมจากนั้นครับเขียนส่วนโค้งนะครับ ให้ตัดกันเราจะออกมาเป็นส่วนโค้งของ อาร์ เอส อันนี้ส่วนส่วนโค้งตัด อาร์ เอส นะครับ เราจะได้จุดตัดมาหนึ่งจุดครับเขาเรียกว่าจุดตัด T นะครับ ตอนแรกเนี่ยเรามีส่วนของ อาร์ เอส ถูกไหม เอาจุด Q นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางนะ เขียนส่วนโค้งตัดขึ้นมา เรียกจุดตัดของส่วนโค้งเนี่ยว่าเป็นจุดตัด T แบบนี้นะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะสร้างนะครับตัวของรังสี บี ที ขึ้นมา โดยการลากนะครับจากจุด B เนี่ยไปตัดกับจุด T ซึ่งจุด T คือจุดตัดของส่วนโค้งในขั้นตอนที่สามตะกี้ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ว่าตัวรังสี บี ที ของเราเนี่ยครับจะมาแบ่งครึ่งนะครับมุม เอ บี ซี เนี่ยพอดีเรียบร้อยเลย แบบนี้ครับเราจะเรียบร้อยครับว่าตอนนี้มุม เอ บี ซี นะครับมุมตรงนี้ถูกแบ่งครึ่งด้วยรังสี บี ที นั่นเอง อันนี้ก็คือเรื่องของการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้นั่นเองนะครับ หัวข้อถัดมาครับ หลังจากที่เราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการสร้างเกี่ยวกับเส้นตรง การสร้างเกี่ยวกับมุมเนี่ยไปเรียบร้อยละ ครั้งนี้ครับเรามาดูการสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ หัวข้อแรกครับ ชื่อเรื่องว่าการสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ จากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้ ก่อนอื่นเลยครับ ไปกำหนดจุดภายนอกสักหนึ่งจุด แล้วก็กำหนดเส้นตรงสักหนึ่งเส้นก่อนนะครับ เช่นตอนนี้เราบอกว่ากำหนดจุด P ครับ เป็นจุดภายนอกนะครับ P เป็นจุดภายนอกของส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยดังรูป จากนั้นครับให้เราเนี่ยใช้จุด P นะครับ จุด P ของเราเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้ง เขียนส่วนโค้งครับยังไงก็ได้นะครับ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ บี ซะ เราจะออกมาเป็นจุดตัด x กับ y ก็คือสองจุดนี้ดังรูปนั่นเอง ถัดมาเดี๋ยวเราจะใช้จุด x กับจุด y ที่เราเพิ่งหามาเนี่ยกันต่อนะครับ อันดับแรกครับเราบอกว่าเดี๋ยวเราใช้จุด x กับจุด y นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งกำหนดเลยครับให้รัศมีเนี่ยยาวเท่ากันเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้แต่ขอยาวเท่ากัน จากนั้นครับเขียนส่วนโค้งครับให้ตัดกันจะได้ออกมาเป็นจุด Z ก็คือว่าตอนแรกจุด x อยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ ไปกำหนดนะครับ รัศมีเท่าไหร่ก็ได้นะฮะได้หนึ่งส่วนโค้ง จุด y บ้างนะครับ รัศมีเท่ากันจะเห็นว่ามันตัดกันที่หนึ่งจุด เรียกว่าจุด Z จากนั้นครับให้เราเนี่ยไปสร้างนะครับ ส่วนของเส้นตรง พี แซด ให้มาตัดกับ เอ บี ก็คือลากลงมานะครับ ตรงๆแบบนี้ เราจะได้จุดตัดออกมาเรียกว่าจุด Q เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเส้นตรงเราเนี่ยลากมาตรงๆแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาบอกว่านะครับ จะได้แล้วว่ามุม พี คิว เอ็กซ์ ครับกับมุม พี คิว วาย เนี่ยเท่ากัน และก็มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา หรือก็คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับ ที่ไปตั้งฉากกับเส้นตรงที่กำหนดให้ได้เนี่ยเรียบร้อยแล้ว จากนั้นในหัวข้อถัดมานะครับ เราอยู่ในหัวข้อเรื่องของการสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะสร้างจากจุดที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้กันก่อน เช่นนะครับ หัวข้อนี้ชื่อเรื่องว่าการสร้างเส้นตั้งฉากครับ ที่จุดจุดหนึ่งเนี่ยอยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้ อันดับแรกครับเราไปกำหนดก่อนครับ ให้จุด P นะครับเป็นจุดที่อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี ตามรูปนี้เลยครับ P อยู่นี่นะครับ เอ บี คือส่วนของเส้นตรงนี้ จากนั้นขั้นตอนที่สองครับ ให้เราเนี่ยใช้จุด P นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งกำหนดให้รัศมีเนี่ยยาวไม่เกิน เอ พี ก็คือขอว่าอย่ายาวเกินนี้ จากนั้นครับเอาวงเวียนนะครับไปเขียนส่วนโค้ง จะได้ว่าส่วนโค้งตัดกับ เอ บี เนี่ยเกิดเป็นจุดตัด Q กับ R ขึ้นมา เห็นไหมอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กลางรัศมีเนาะ แล้วก็วนมานะครับ จะได้จุดตัดออกมาคือ Q กับ R จากนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะใช้ Q กับ R นะครับเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งกันต่อ กำหนดให้รัศมียาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ขอให้ยาวเท่ากัน พอยาวเท่ากันเสร็จปุ๊บเราก็ไปเขียนส่วนโค้งครับให้ตัดกันที่จุดจุดหนึ่งเราจะได้ออกมาเป็นจุดตัด S อ่าเช่นตอนนี้นะครับซูนกำหนดนะจาก Q นะครับลากมาโอเคไหมครับได้หนึ่งเส้นนะฮะ R นะครับลากมานะครับเกิดออกมาเป็นจุดตัด S และจากนั้นครับขั้นตอนสุดท้ายครับเราก็จะไปสร้างครับส่วนของเส้นตรง พี เอส กันอ่าเราจะสร้างส่วนของเส้นตรง พี เอส นะครับโดยการลากเชื่อมนะจากจุด S ถึงจุด P นะครับ เราจะได้เรียบร้อยครับว่าตอนนี้มุมนะครับ เอส พี เอ กับ เอส พี บี เนี่ยเท่ากันและก็เป็นมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศาหรือก็คือมุมฉากนั่นเอง อันนี้ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้แบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในหัวข้อที่ สองจุดสาม นะครับเป็นหัวข้อเรื่องการสร้างรูปเรขาคณิต ก็ต้องบอกก่อนครับว่าจากความรู้ที่เราเรียนมานะครับในหัวข้อที่หนึ่งนะครับกับหัวข้อที่สองทำให้เราเนี่ยพอจะมีความรู้ที่จะสามารถมาทำการพิจารณานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างรูปเรขาคณิตเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วโดยความรู้ที่เราเรียนมาจะถูกนำมาใช้ตรงไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ก่อนหนึ่งครับหัวข้อแรกชื่อเรื่องว่าการสร้างมุมนะครับที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาพอดีหรือก็คือการสร้างมุมฉากนั่นเอง ไอหัวข้อเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะง่ายมากเพราะว่าเราเคยเรียนเรื่องของการสร้างเส้นตั้งฉากมาก่อนแล้วถูกไหมครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกครับให้เราเนี่ยไปสร้างส่วนของเส้นตรงมาก่อนนะครับชื่อส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วกัน แล้วก็กำหนดจุด P เนี่ยเป็นจุดที่อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี ซะ จากนั้นครับเราไปใช้ความรู้นะครับในหัวข้อที่หกที่เราเคยเรียนมาตรงส่วนนี้นะครับ อ่าหัวข้อนี้เลยซึ่งเรียกว่าใครนะครับอยากย้อนกลับไปดูซูนแคปมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ เราจะได้ว่าครับไอ้มุม เอส พี เอ กับ เอส พี บี เนี่ยมันเท่ากันนั่นเองนะครับแล้วก็มีมุมเท่ากับ เก้าสิบ องศาหรือก็คือว่าเราเนี่ยสามารถสร้างมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศาเนี่ยได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองด้วยความรู้จากหัวข้อที่หกหัวข้อถัดมานะครับหัวข้อนี้จะเป็นเรื่องของการสร้างมุมที่มีขนาด หกสิบ องศากันบ้าง ก่อนอื่นเลยครับให้เราเนี่ยไปสร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี ขึ้นมา แล้วกำหนดจุด P ครับเป็นจุดใดๆนะครับบนเส้นตรงนะครับ เอ บี จากนั้นเนี่ยให้เราใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้ง กำหนดให้รัศมีเนี่ยยาวไม่เกิน เอ พี นะครับอ่ะตอนนี้นะ เอ พี ของเราก็คือตรงนี้เนาะกำหนดรัศมีสั้นกว่านะครับสั้นกว่าตรงนี้ จากนั้นครับเขียนส่วนโค้งนะครับให้ตัดกับส่วนของเส้นตรง เอ บี จะกลายเป็นจุดตัด Q แล้วก็ R สองจุดตรงนี้ และเราครับใช้ R เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางของส่วนโค้งอีกหนึ่งครั้ง กำหนดรัศมีเนี่ยให้ยาวเท่ากันพอดีเลยนะครับกับ พี อาร์ คือส่วนของเส้นตรงตรงนี้ แล้วเราครับก็เขียนส่วนโค้งครับเขียนส่วนโค้งให้ไปตัดกับ คิว อาร์ ขึ้นมาจะได้ออกมาเป็นจุดตัด S ก็คือจุดตัดตรงส่วนนี้นั่นเอง ตอนนี้ครับเราก็ไปลากนะครับ รัศมีมาหนึ่งเส้นนะครับ กลายเป็นรัศมี พี เอส จะกลายเป็นมุม บี พี เอส ครับ มีขนาดเท่ากับ หกสิบ องศาเนี่ยเรียบร้อยละ บี พี เอส คือมุมตรงส่วนนี้นะครับ หกสิบ องศาตามที่ซูนี่เขียนไว้ให้ดูนะครับ หัวข้อนี้ก็จบไปเรียบร้อย หัวข้อถัดมานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยรู้จักกับการสร้างมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศาไปละ หกสิบ องศาก็รู้จักแล้วนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาสร้างมุมที่มีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศากันบ้าง สำหรับเรื่องการสร้างมุมที่มีขนาด เจ็ดสิบห้า องศานะครับ ก่อนอื่นเลยมันจะทำคล้ายๆกันเลยครับกับหัวข้อที่แล้วเนาะ ก็คือว่าไปสร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยขึ้นมาก่อน กำหนดจุด P ครับเป็นจุดที่อยู่บนส่วนของเส้นตรง เอ บี ใช้จุด P เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของส่วนโค้งนะ สร้างรัศมี พี เอส ครับจะกลายเป็นมุม บี พี เอส เท่ากับ หกสิบ องศา อันนี้คืออ้างอิงนะครับจากหัวข้อที่แล้วมาเลย คือได้มุม หกสิบ มาเรียบร้อยละนะครับ จากนั้นครับให้เราเนี่ยใช้จุด P นะครับ จุด P เป็นจุดศูนย์กลางส่วนโค้งอีกหนึ่งครั้ง สร้างครับ พี ที จะได้ บี พี ที เท่ากับ เก้าสิบ องศา อันนี้คือการสร้างมุมฉาก ตอนนี้เนี่ยเราจะสร้างนะครับมุมฉากได้เรียบร้อยหนึ่งมุม แล้วก็สร้างมุม หกสิบ องศาเนี่ยได้เรียบร้อยอีกหนึ่งมุมด้วย แต่เราเนี่ยต้องการมุม เจ็ดสิบห้า องศาถูกไหมครับ เราก็ต้องรู้ก่อนว่าระหว่าง เก้าสิบ องศาเนี่ยกับ หกสิบ องศาครับ มันมีผลต่างมุมตรงส่วนเนี่ยเท่ากับ สามสิบ องศา แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งครึ่ง สามสิบ องศาตรงนี้ได้เนี่ย เราจะได้มาอีก สิบห้า องศา เอา สิบห้า องศาที่เพิ่งได้มานะครับ ไปรวมกับ หกสิบ องศาตอนแรก จึงจะกลายเป็นมุม เจ็ดสิบห้า องศานั่นเอง ดังนั้นครับเราก็เลยจะมาแบ่งครึ่งมุมกันนะครับ ให้เราเนี่ยใช้จุด P เป็นจุดศูนย์กลางส่วนโค้งนะครับ ไปสร้างรัศมี พี ยู นะครับ ให้แบ่งครึ่ง เอส พี ที ก็คือแบ่งครึ่งมุม เอส พี ที ซะ เราจะได้ครับมุม บี พี ยู ออกมาเนี่ยกลายเป็น เจ็ดสิบห้า องศาตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาครับตอนนี้เราอยู่ในหัวข้อชื่อเรื่องว่าการสร้างเส้นตรงนะครับ ให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ นอกจากนั้นนะครับยังขอให้ผ่านจุดภายนอกเนี่ยที่เรากำหนดให้มาอีกด้วย มาลองดูวิธีทำกันนะครับ ก่อนเลยเลยครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปกำหนดจุดภายนอกก่อนเนาะชื่อว่าจุด P นะครับ จุด P ก็อยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็กำหนดครับเส้นตรงหนึ่งเส้นนะครับชื่อว่าเส้นตรง เอ บี นะครับอยู่ตรงนี้นั่นเอง จากนั้นขั้นตอนที่หนึ่งครับให้เราเนี่ยไปกำหนดจุด Q นะครับเป็นจุดนะบนเส้นตรง เอ บี ก่อน และทีนี้ครับให้เรานะครับไปสร้างมุม อาร์ พี คิว ครับให้มีขนาดเท่ากันเลยกับมุม พี คิว บี โดยวิธีการสร้างเนี่ยครับเราจะใช้การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตเนาะข้อที่สามนะครับเหมือนที่เราได้เรียนกันไปก่อนหน้านี้ ทีนี้ครับตอนนี้รูปของเราหน้าตามันจะใกล้แล้วนะมันหน้าตามันจะเล่นมาประมาณนี้แล้วนะครับไอ้มุมตรงนี้ของเราเนี่ยครับตรงนี้นะเราก็จะเรียกว่าเป็นมุม อาร์ พี คิว เนาะมุมบริเวณนี้สีเขียวๆนะครับ แล้วก็มุม พี คิว บี ครับคือมุมประมาณนี้ โอเคไหมครับได้ไหม ได้นะครับ จากนั้นครับเราจะไปสร้างนะครับเป็นเส้นตรงนะครับ อาร์ พี ขึ้นมาหนึ่งเส้นอ่าเส้นตรง อาร์ พี ครับแล้วเราเนี่ยจะได้ว่าเส้นตรง เอ บี เนี่ยขนานกับเส้นตรง อาร์ พี เนี่ยเป๊ะๆเลย เอาใหม่อีกครั้งนะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราไปกำหนดจุด Q มาก่อน โอเคไหมจุด Q ก็อยู่ประมาณนี้ป่ะ ใช่ไหมครับ จากนั้นครับให้เราเนี่ยไปใช้นะฮะการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตข้อที่สาม ไปสร้างมุม อาร์ พี คิว เนี่ยให้เท่ากับ พี คิว บี ให้ได้ เนี่ยเราจะเล่นมาหน้าตาประมาณนี้ละเห็นไหมแบบนี้นะ โอเค อันนี้มุมเท่ากันก่อน ตามทันไหมครับ และที่พอมุมเท่ากันปุ๊บนะครับ เราก็เลยไปสร้างไงครับ สร้าง อาร์ พี ครับนะ เราจะออกมาเรียบร้อยครับว่าตอนนี้เนี่ย เอ บี กับ อาร์ พี เนี่ยมันจะขนานกันแล้ว แล้วมันก็ผ่านจุดภายนอกที่เรากำหนดให้ด้วย โอเคนะครับ ผ่านไปนะครับ ในหัวข้อถัดมาครับ เราจะเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ โดยระยะห่างระหว่างเส้นตรงสองเส้นนั้นครับ จะห่างกันเท่ากับระยะที่เรากำหนดให้ด้วย มีชื่อหัวข้อเต็มๆเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกครับ เราจะต้องไปกำหนดเส้นตรงมาก่อนหนึ่งเส้นนะครับ ก็ให้เป็นเส้นตรง เอ บี และก็กำหนดเส้นตรงใหม่อีกเส้นหนึ่งครับ เป็นความยาวของระยะห่างนะครับ ให้ยาวเท่ากับ A เล็กหน่วย ขั้นตอนแรกในการสร้างนะครับ ให้เราไปสร้างเส้นตั้งฉากก่อน โดยเขาบอกว่าที่จุด A ครับ สร้างรังสี เอ ซี เนี่ยออกมาตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ซะ โดยการสร้างเส้นตั้งฉากนะครับ ใช้ความรู้ในหัวข้อที่หกนั่นเอง อันนี้นะครับสามารถที่จะไปทบทวนได้เลย จากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่สองเราบอกว่าบนรังสี เอ ซี เนี่ยเราจะไปสร้างส่วนของเส้นตรง เอ ดี นะครับ ให้ยาวเท่ากับ A หน่วย การสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้เนี่ยครับ อันเนี้ยสามารถไปดูได้นะครับ ในหัวข้อแรกๆเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นข้อที่หนึ่ง จากนั้นครับที่จุด D ครับ เราจะไปสร้างเป็นรังสี ดี อี ออกมาตั้งฉากครับกับรังสี เอ ซี เราจะได้เรียบร้อยนะครับ ว่าการสร้างเส้นตั้งฉากเนี่ยใช้ความรู้หัวข้อที่หกอีกแล้วนะครับ จากนั้นครับเราเห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเส้นตรงนะครับ ทั้งสองเส้นนี้จะขนานกันเรียบร้อยครับ และอยู่ห่างกันเท่ากับ A เล็กหน่วยด้วย อันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับสำหรับการสร้างเส้นตรงสองเส้นให้ขนานกัน และนะครับมีระยะห่างระหว่างกันเนี่ยเท่ากับ A เล็กหน่วยด้วย อันนี้ก็ถือว่าจบไปอีกหนึ่งหัวข้อนะครับสำหรับเส้นขนานนะครับ จะมีข้อควรรู้เนี่ยทั้งหมดสองข้อนะครับ เราเรียกว่าเป็นสมบัติของเส้นขนานอยู่ตรงส่วนนี้ ข้อที่หนึ่งครับเราบอกว่าถ้าเกิดว่าเส้นตรงเส้นหนึ่งนะครับ ตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่งในที่นี้ก็คือว่าเส้นตรงคู่หนึ่งเนี่ยคือเส้นสีดำ และเส้นตรงเส้นหนึ่งคือเส้นสีม่วงนะครับ ตัดกันปุ๊บเนี่ยจะเกิดเป็นมุมแย้งขึ้นมาครับ เป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน เมื่อไรก็ตามตัดกันปุ๊บเกิดมุมแย้งขนาดเท่ากันนะครับ เช่นมุมสีส้มตอนนี้เท่ากันนะครับ มุมสีเขียวตอนนี้เท่ากันนะครับ เราจะสามารถสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นั้นครับ คือเส้นสีดำเนี่ยครั้งเนี้ยมันขนานกันแล้ว หรือนะครับทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าเส้นตรงนะครับ เส้นหนึ่งนะครับ ไปตัดกับเส้นตรงคู่หนึ่ง แล้วขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับ มันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เส้นตรงคู่นั้นเนี่ยครับจะขนานกัน ในที่นี้ก็คือว่ามีเส้นตรงคู่หนึ่งนะครับเป็นเส้นตรงสีดำนะครับแบบนี้ จากนั้นครับเส้นตรงหนึ่งเส้นสีม่วงเนี่ยไปตัดเกิดเป็นมุม A B C D ขึ้นมา เมื่อใดก็ตามครับที่มุม A กับมุม B นะครับรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา และมุม C กับมุม D นะครับรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เราจะได้ครับว่าเส้นตรงคู่นั้นนะครับเป็นเส้นตรงที่ขนานกันนั่นเอง อันนี้ก็คือเรื่องราวนะครับสมบัติของเส้นขนานที่ซูนเนี่ยอยากจะฝากให้ทุกคนเลยนะครับผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่นะครับฝากทบทวนตรงนี้นิดนึงรับรองว่าจะเป็นประโยชน์ในอนาคตที่เราจะต้องไปเรียนเรื่องเส้นขนานแน่นอนนะครับและตอนนี้ครับเราเดินทางกันมาถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องของการสร้างรูปเรขาคณิตเรียบร้อยแล้วนะครับหัวข้อนี้ครับมีชื่อเรื่องว่าการสร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับให้มีความยาวด้านละ A หน่วย โดยตอนแรกครับเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าซูนเนี่ยจะพาทุกคนนะครับทำกันทีละขั้นตอนเลย อันดับแรกครับเราจะต้องไปสร้างนะครับส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยที่มีความยาว A หน่วยขึ้นมาก่อนโดยการใช้ความรู้ในหัวข้อที่หนึ่งเราจะได้ครับส่วนของเส้นตรง เอ บี มาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ จากนั้นครับที่จุด A เนี่ยสร้างรังสี เอ พี นะครับขึ้นไปตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี ซะเราจะได้เรียบร้อยครับว่าตรงนี้ครับ คือรังสี เอ พี นะครับไปตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง เอ บี ละ แล้วจากนั้นครับไปสร้างส่วนของเส้นตรง เอ ดี นะครับให้ยาวเท่ากับ A หน่วยด้วยอันนี้ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ดี ตรงส่วนนี้ จากนั้นครับที่จุด B ไปสร้างนะครับรังสี บี คิว ตั้งฉากกับ เอ บี ซะ แล้วเราก็ไปสร้าง บี ซี ครับ ให้ยาวเท่ากับ A หน่วยด้วย เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับเราเนี่ยไปสร้างนะครับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ซะ แล้วเราจะได้ครับว่า ซี ดี ของเราเนี่ยจะยาว A หน่วยด้วย จากรูปตัวนี้ครับทุกคนพอจะสรุปได้ไหมครับว่าในเมื่อทุกอันมีความยาวเท่ากันเป๊ะๆเลยแล้วเราเนี่ยครับพยายามสร้างถูกไหมครับให้มันกลายเป็นมุมฉากทั้งหมดดังนั้นตรงนี้ครับมุมทุกมุมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นมุมฉากนะครับและความยาวเท่ากันทั้งหมดด้วย เราเนี่ยเรียกสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความยาวทุกด้านยาวเท่ากันว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง และตอนนี้ครับก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับความรู้ทั้งหมดในเรื่องของการสร้างทางเรขาคณิตเรียบร้อยแล้วครับก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อหาในเรื่องของการสร้างทางเรขาคณิตนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครนะครับเห็นแล้วว่าโอ้โหจดไม่ทันเลยนะครับเนื้อหามันเยอะหรือว่ารูปเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราไปวาดเองเนี่ยบางครั้งมันไม่สวยมันไม่เป๊ะมันไม่ตรงนะครับอันนี้เนี่ยซูนก็อยากจะขอแนะนำนะครับเป็นหนังสือสรุปเนื้อหาคณิตศาสตร์เล่มนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าหนังสือคณิตศาสตร์เล่มนี้นะครับซูนเขียนเองทั้งหมดเลยนะครับรายละเอียดในหนังสือเล่มนี้จะตรงกับในคลิปวิดีโอเป๊ะๆนะครับพร้อมภาพประกอบสีสีสวยงามนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจหนังสือเล่มนี้เนี่ยสามารถตามหาซื้อได้นะครับตามร้านหนังสือชั้นนำโดยทั่วไปนะครับอันนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็ถือว่าเรานะครับจบในเนื้อหาส่วนที่สองนะครับก็คือเรื่องของการสร้างทางเรขาคณิตเนี่ยเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับในบทที่สามนะครับก็คือเรื่องของเลขยกกำลังวันนี้เท่านี้สวัสดีครับ